นี่ กบรากเอาไว้เฉยๆ ไม้ใหญ่ ปลูกเป็นครั้งแรกต้นใหญ่ขนาดนี้ สวัสดีวันที่ 26 ธันวาคม 2566 เวลาหลังเที่ยง วันนี้ พามา ต้อนรับสมาชิกใหม่อีกหนึ่ง น่าจะเป็นต้นหลังสุด ของเดือนนี้ ในนี้ สั่งไม้มาจากร้านเดิมอีก ที่เคยสั่งจาก สวน น้องก้าวแอนกายการ์เด้น อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น ในกล่อง จะประกอบไปด้วย 1ต้น ใหญ่ เป็น ราชินีเป็นลูกของราชินี ต้น ที่อ้ายเพิ่นถอนไว้แล้วรอปลูก เพิ่นก็ แบ่งให้ก็เลย ได้โอกาสปลูก แต่เบิ่งจากน้ำหนักและกล่องแล้วใหญ่แฮงในต้นนี้ แล้วพาดูกันเลยครับนะ เห็นก็สั่งเอาสั่งเอา ลืม คิดเรื่อง กระถางน้ำเด้บัดนี้ กระถางใหญ่หลายเจ้าของก็สิหากระถาง ลำบากเด้บัดนี้ <laughs> บางเทื่ออาจจะไปเอากะละมังเด้อล็อตนี้ ว่ากระถางอยู่แถวนี้ เขาบ่ได้ขายใหญ่ขนาดนั้นแล้ว เนี่ยเหตุผลหนึ่งที่บ่อยากสั่งไม้ใหญ่ <laughs> บ่มีกระถางใส่ ไปเอากระถางก็ยากด้วย นะ เบ้ยเบิ่งติล่ะ โอ้แนมบ่เห็นเฮ็ดมือถือปานใด มุมเห็นอยู่ มาดูกันป้า <laughs> พี่น้องแค่เบิ่งทรงเบิ่งลำก็ฮู้แล้ว เบิ่งทรงเบิ่งลำ ก็รู้แล้ว ว่า คักขนาด <laughs> ระวังระวัง ตอนเปรียวมาเอารถไปใส่เอาเด้นี่ เอามอไซค์ไปใส่เอา เพราะว่า มันยาว อึบโอ้ เออ โอ้ย อึบวางกับขีดถึงเลย พอนะ อึบเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ใหญ่แห้งเด้ หนักน้ำหนักดิ7 กิโลพุ่นนี้นี่ ตามน้ำหนักเพิ่นน่ะ ใส่ตรงว่างล่ะ วางกับพื้นนี่ว่าเว้ย อึบ สี่ขยานถึกบาด ขาบาด ต้นมันอีก เบิ่งล้อแพ็กให้เด้อ แพ็กให้อย่างดีเลยเด้นี่ แพ้ ปู หากเขียวปัด พร้อมลงดินเนี่ยถ้าลงดินเนี่ย ระเบิดฟอร์มแน่ ปู ใหญ่หลายพี่น้อง ส่วนตัวก็บ่เคยปลูกไม้ใหญ่ปานนี้เลย อุ้ย บ่ได้แนมจากกล่องซ้ำเลยบ่ฮู้ เห็นบ่นี่ เรามัดกิ่งมาให้ ย่านปาดผิด <laughs> ไม้ใหญ่เราก็ยังอุตส่าห์แพ็คใส่เด้ อึบ พูน นะ ตั้งก่อนละกัน เบิ่งดอกเพิ่นเด้อ เดี๋ยว จังค่อยเบิ่ง เอาออกก่อน ก็สิได้เห็นได้เบิ่งนำกันนี่แหละ คนแพ็คนี่ก็ต้องพยายามแพ็คอีหลีเด้ มันแพ็คบ่ดีนี่หักเด้ครับพี่น้อง มาฮอดตึกที่หมายปลายทางนี่มีบุบสลายกันบ้างนะแต่เราแพ็คมาดีเด้ แน่น แล้ว ตัดบางตัวก็ตัดไปมาแล้ว เห็นบ่นี่เราตัดมาแล้ว เดี๋ยว ให้ โอ้กระถางก็พอได้อยู่นี่นะ เอา ต้นนี้ต้องหาแนวมาเปรียบ ถึงจะฮู้ว่าใหญ่บ่ ได้เหรอแนวเปรียบ มีขวดบ่น้อ ขวดเปล่าก็ได้ ฮึบ นี่แหละเป็นราชินี เป็นลูกราชินี แต่ทรงเพิ่น อาจจะบ่ได้คือแม่เพิ่นปานใดดอกเนาะเพิ่นเป็นลูก เป็นต้นลูกเขา นี่ขวด น้ำ 1.5 โอ้ ขวดน้ำ 1.5 เด้อนั่น มา ปลูกต่อกันไปพี่น้อง รับต้นไม้ไปเรียบร้อย ต้นนี้ ราคารวมส่ง580 บาท สวยงามอยู่ครับ